ไปข้างในนั่นไข่อ๋อ
เอาพ่อทำไมต้องเอาพ่อไปด้วย
พ่อบอกอะไร
เด็กน้อยขึ้นมาบนรถโอเค
โอเคกลัวขึ้นแล้วพ่อมึงยังไม่ขึ้นเลย
มึงอะไม่ขึ้นอะ
<chuckles>
มาแล้วทีดิ
ทำไมเด็กน้อยขับรถอ่ะ
เอาเฮ้ยอุ้ย อ้าว อยู่ดีพ่อยึดเฉย
เอาเฮ้ย เอายังไงอ่ะ
ยังไงพ่ออ๋อเฮ้ย
เอ๊พ่อเลี้ยวเข้าบ้าน
อุ้ยโอ้โห
อุ้ย
พ่อมึงขับยังไงเนี่ยเฮ้ย
เอาเฮ้ย ไอ้เหี้ยรถพ่อ
พ่อมึงเมาปะเนี่ยแล้วพ่อมึงลอยได้เมาเมาลอยเลยว้าพ่อหายตัว
เปิดปิดไฟ เฮ้ย
ทิ้งขยะโอเคได้ ต้มมาม่าให้พ่อแดกแล้วกูแดกด้วยพ่อเดี๋ยวต้มมาม่าให้นั่งเฉยๆ
มีหม้อป่ะมีหม้อหม้อหม้อ
หม้อหม้ออ่ะแดกเออแดกเป็นยำๆช่างน้อยเลยแม่งต้องต้มก่อน
อ่ะพ่อมึงแดกอย่างนี้ได้ไหม ทอดทอดทอด ต้มไม่มีหม้อโอ้ยสุกแล้วเอาพ่อมึงแดก
อ่ะ อันนี้กูแดกเองพ่อต้องยุ่ง นี่กินแล้ว
เอาไอ้เหี้ยเอา
ไอพี่ หลอดแรกมันมีหลอดหลอดหิวด้วยว่ะ
แดกไปแล้ว เฮ้ยเราก็ทำไว้เยอะๆเลยทำตุนไว้เลย อ่า make sense make sense
โอเคโอเคได้ได้ได้ทำ ตุนไว้เลยทำ ตุนไว้เลยแล้วก็วางไว้บนโต๊ะเลยกินข้าวกับพ่อมึงอ่ะพ่อ
เอ๊
เป็นไงบ้างกินข้าวก็กินแล้วนี่ไงมานั่งปะมึงต้องมานั่งไหมเนี่ยมันบอกให้กินข้าวกับพ่อก่อนมานั่งดิ
กูแดกเลยโอเคนั่ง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 อ่ะเอาละข้าวพ่ออ่ะ
ก็พ่อมึงแดกพ่อไหมอ่ะมึงแดกของพ่อไหมอ่ะ
ไม่ใช่กูแดกตรงนี้ตรงโต๊ะนี้
น่ากูแดกอืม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 ของกูพ่อไอ้เหี้ย ไม่ต้องแดกพ่อหิวไปมึงอะ โอเคเท่าไหร่บ้าหน้ามองไม่เห็นไอ้เหี้ยร้อยเต็มร้อยแล้วโอเค
เฮ้ยหนึ่งร้อยแล้วหนึ่งร้อยแล้วเต็ม
เออ เออใครมาเคาะประตูนะเนี่ยพ่อจะออกไปข้างนอกเพื่อเช็คลูกๆอ่ะดูทีวีไปก่อนนะระหว่างที่พ่อออกไปข้างนอกแต่จำไว้นอนประมาณสี่ทุ่มนะโอเคไหมหรือไม่พ่อก็โกรธนะนั่นน่ะถ้าไม่นอนน่ะมึงรู้ไหมเปิดแอร์เปิดแอร์เปิดยังไงวะไหนรีโมทอ่ะ
อ๋อ นี่ไงรีโมทแอร์เออได้เปิดแล้ว
มันบอกว่าให้ไปปิดไฟทั้งบ้านเลยโอเคหมดแล้ว อ้าวปิดให้หมดเฉยๆมาเปิดให้แอร์มันเย็นฉ่ำก่อนแล้วค่อยขึ้นมา เราไปดูทีวีข้างล่างต่อโอเค
<chuckles>
นี่ข่าวจาก เอฟ บี ไอ ระวังคนแปลกๆหลีกเลี่ยงการมองตาไปเปิดประตูข้างหน้าแล้วก็เช็คพ่อมึง ก็พ่อกูก็อยู่นี่ไงพ่อ
เปิดประตู
What
ล็อก
มันบอกว่าให้มาเช็ค
อะไร
ซี ซี ที วี ว้าวพ่อกูไปมองตามมันแล้วเรียบร้อย
เอ้า
พ่อพ่อมา เฮ้ยเฮ้ยไอบีไอบีไอบีนอนนอนนอน พ่อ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 นอนอยู่นอนอยู่พ่อ เชี่ย พ่อกูเป็นอะไรเนี่ย
นั่นใครอ่ะ เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีแก๊สแค่สี่เท่านั้นเว้ยที่สามารถเติมได้แล้วก็ใช้ ซี ซี ที วี แล้วก็นอนเมื่อพ่อมาโอเค เอามีกันเนี่ยย่องน่ะปลอดภัยกว่าเดินนอนเพื่อเติม energy อ่าแล้วก็กินให้อิ่ม
กูเริ่มหิวแล้ว
อย่าพึ่งนะ กูดูก่อน กูดูกล้องวงจรปิดก่อนพ่อกูอยู่ไหนบิพ่อแกนอนอยู่พ่อแกนอนอยู่ตรงโซฟาเราน่าจะลงไปย่องไปได้
เอาไปก่อนเลย
กูให้มึงไปก่อนเลย
แล้วจะรู้ได้ไงว่าพ่อมาหรือไม่มา เฮ้ยตกใจเงา
เฮ้ยพ่อมึงไงสัตว์มึงหิวปะเนี่ย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยสองหน่อย
ลงไปต้มมาม่าได้ปะลงไปต้มมาม่าทิ้งไว้ พ่อแกหลับอยู่
ทำไมกูไหลลงบันไดเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นพ่อแกหลับอยู่
แล้วก็
ไอ้พ่อตื่นแล้วพ่อตื่นพ่อตื่นมึงเปิดประตูอะ
นอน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 
พ่อแกโดดทำเหี้ยอะไรวะพ่อแกละเมอนิดหน่อยเหี้ยอยู่ดีก็ลุกขึ้นมากระโดดฝันเหี้ยอะไรวะ
แกจะหมด
โอ้โหต้องเติมแก๊สด้วยไอ้บีกูดูอยู่ พ่อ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 เป็นเหี้ยอะไรไอ้บีพ่อแกตื่น
อะไร
พ่อตื่นแล้วก็พ่อก็นอนโอเคพ่อขี้ละเมอ
อะไรอ่ะ
refill generator ไอ้บี เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเต็มเลยไหม มึงขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นแหละเหี้ยหิวแล้วเนี่ย มาม่าก็ไม่ไปต้มสักทีไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย
เราเปิดไฟในห้องพ่อจะเป็นไรปะ
พ่อก็โมโหดิ
<laughs>
นอน
โอ้ชิต
บิบิ พ่อ พ่อเล่นกูละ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 
กูเหนื่อยไอ้เขาปิดไฟ ไปมาตัวหาพ่อ
พ่อบีบคอเลย
นอนนิ่ง
โอเค นอนชักว่าวเลยเหรอ
ไม่เชื่อ เออนะจะเฝ้าเลย เอามาม่าไว้บนโต๊ะแล้วก็ถือน้ำม่าไว้ในมือแล้วขึ้นนอน
อืมน่าสนใจน่าสนใจ
ในตาที่สองเริ่มมีแผนการว่ะ
เออแล้วดูต้มอย่างนานพ่อแกจะตื่นมาแดกกูก็ไม่แปลก
เดี๋ยวพ่ออยากเสร็จแล้วเนี่ย
กินดินเนอร์พ่อพ่อคุณดินเนอร์ พ่อคุณดินเนอร์พ่อคุณดินเนอร์พ่อคุณดินเนอร์โอเคพ่อถึงจะยอมโอเค
<laughs> แล้วแดกให้หมดโต๊ะเลย
โอ้อะไรเฮียแล้วก็ต้มตั้งนาน แม่งบังคับให้กูแดกหมด
พ่อ มาม่าเป็นนอนกอดด้วย
อืมใช่
ถือถือถังน้ำมันไว้ในตัวด้วยก็ได้นะเห็นไหมมันไกลเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันไกลต้องเดินกระดึกมาหน่อยนึงแต่เราลงบันไดเรามาใส่ตรงนี้ได้เลยเห็นไหม
เออใช่ ใช่ เออชนะเลยดิคืนนี้
เออ ถือในตัวไปเลย
พ่อแกทำอะไรไม่ได้แล้ว เออ
เออพ่อพ่อทำอะไรไม่ได้พ่อกระจอกไปเลยไอ้เหี้ยเอออย่าวิ่งให้ stamina หมดนะแม่งรีอย่างนานเลยมึงลองวิ่งให้หมดเดี๋ยวมัน <laughs> เป็นชั่วโมงเลยไอ้เหี้ยที่ ว่าห้ามมองตาคือ
The man on the porch, a
อะไรอ่ะ
ห้ามมอง ตาตัวฮูดอะ
retreating door.
มันจะมาด้วยเหรอ
และพ่อแกไปมองตาตัวฮูด
Spread this warning to protect your loved
พ่อแกก็เลยเป็น
อ๋อ
ones and help.
บ้า แล้วถ้ามองตาโมนาลิซาล่ะ
มองตา
ไอบิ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 มึงรีบไปทำอะไรวะมึงรีบไปทำเหี้ยอะไรวะ
เอ้ยพ่อเข้าบ้าน นอนดิเหี้ยนอนดิ
มึงรีบไปทำเหี้ยอะไรมา เช็ดแม่พ่อมึงกวนตีนละ มึงไปเช็คกล้องอ่ะพ่อมึงเหรอ
เราก็ไม่ต้องทำอะไรมาเพราะเรามีเสบียงที่ตัว
ฮ่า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 
<laughs>
ดูบนโต๊ะอาหารนั่นสิ
อืม
นาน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 พ่อพ่อ อ๋อนั่นนั่นเปิดปิดเปิดปิด
อ่าไม่มีอะไรครับพ่อ
เปิดไฟใส่หน้าพ่ออืมไปพ่อกลับไปนอนไปกลับไปโซฟาตัวโปรด
โอเค
เชี่ยพี่
เฮ้ยกูตกใจ
เติม ฮึบฮึบ โอเค มาเติมทะลุอย่างนั้นได้ใช่ไหม
วิ่งแล้ว <laughs> เดินรวดใจเลย
เฮ้ย เชี่ยมึงขึ้นมาพ่อสะดุ้งพอดี
เฮ้ยเราหิววะเอ้ยรอรอรอมันหมดก่อนรอมันใกล้หมดรอมันใกล้หมด
ใช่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 
ไปไปสวดมาม่า <chuckles>
อืม
แดกบนที่นอนเลยอี แม่ชอบด่าแล้วใช่ไหมห้ามกินข้าวบนที่นอนนะลูก
<laughs> เออ
เหี้ยแดกมาม่าที่นอน
เออเล่นแม่เลยช่วยไม่ได้พ่อบ้าอย่างนี้
<chuckles> <chuckles>
ปลอดภัยนะปลอดภัยดูไม่ไม่ยากเลยนะ
อืม เฮ้ย
ชิบหายละชิบหายละพ่อตื่นละ
อะไรอะ refill กล้องไป refill เลย
อ๋อไอ้เหี้ย refill
กูหิวโอ้กูต้องไปแดกที่โต๊ะกูต้องไปแดกที่ <laughs> ต้องไปแดกที่โต๊ะ
ว้ายควาย
อ้าว เอ้ยกูจะว่าพ่อ
ไม่กินข้าวไม่ที่นอนแม่สอนมาดี
โอ้
ไอ้พี
แดก่ที่โต๊ะตั้งแต่ในครัวด้วย
โอ้โห กูตายตกบันไดมาเลยอะคอหักทิ่มหัวทิ่มไปกระถางต้นไม้สัตว์
สี ไอ้เหี้ยตี อุตส่าห์วางแผนมาดีเลยไอ้เหี้ย
แอกหาพ่อมึงเหรอเฮ้ยมาม่าเต็มโต๊ะเลย
<chuckles> ครับเหมือนเดิมแหละเอามาม่าไปกอดด้วยพอหิวก็เดินมาที่โต๊ะก็วางมาม่ากลับไปที่เดิมไง
อืม
เออเดี๋ยวไม่ต้องมาต้มไอ้เหี้ยเนี่ยมันแย่นานเหลือเกินวางแผนนี้อะ
ใช่ แผนเยอะว่ะ
แตงโมตาย
เมื่อกี้ใช้สักอันนึงวะ
<chuckles>
โอ้โห โอ้โห
ไอ้เกม
เฮีย แทบเป็นลม ช้าพ่อช้าพ่อพ่อค่อนข้างกระตุกนิดนึง
อืม
เฮ้ย
นี่แค่ครึ่งหลอดเองหิวแล้วเหรอ
กูไม่ครึ่งหลอดไงกูเกือบมิดหลอดแล้ว
เกมไปกินก่อนเลย
โอ้โอเคเต็มละ กูจะรอพ่อแกสะดุ้งก่อนไอ้เหี้ยกูไม่กล้าย่องไปอะ
กล่อง
พ่อมึงไม่สะดุ้งแล้ว
พ่อไม่ พ่อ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 โอเคไหมพ่อพ่อโอเคเปล่า
พ่อเป็นไรเกิดอะไรขึ้นบอกกูที
พ่อ <laughs> พ่อพ่อ พ่อมันงง <chuckles> พ่อไม่รู้จะขึ้นห้องหรือว่าไปทางครัวดี เออ จะไปหาใครดีอ่ะอ๋อ
คิดดีๆคิดดีๆว่าจะเอาใครคิดดีๆ
เออค่อยกระเดิบค่อย
ไอ้เบ้กลัวมาหากูอ่ะเรียบร้อย
ค่อยกระเดิบ <laughs>
แต่ค่อนข้างจะฟึบฟับฟึบฟับอยู่
จะหิวตายแล้วไอ้เหี้ย
ลงมากินข้าวมา
พ่อผมเติมมันก่อนนะพ่อ
เออ
เออเปิดไฟเปิดไฟหน่อยดิพ่อ
เออเปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ
พ่อแกแล้วจะ
อืม
อย่าออกกำลังกายตอนดึกไง
ใช่ใช่ใช่
อยู่อยู่ใหญ่จะวิ่งเลย
สุขภาพดีสุขภาพดีกูค่อนข้างง่วงอ่ะบี้
ขับแล้วพ่อ กูลืมไปมีอะไรเอเนจี
เฮ้ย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 
เออ พ่อหน้าว่ะ
เฮ้ย ก็ออกกำลังกายมันก็ต้องมีแบบท่าอื่นบ้าง
อะไรนะเดี๋ยวเออท่าอื่นเนี่ยท่า
อะไรอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตกใจ
อุ้ย กูไปไม่ได้นะเนี่ย ไอ้บี้นอนเผื่อกูด้วยกูเอกูฝากนอนด้วยไม่นะ
ลองวิ่งมาได้ปะ
ไม่ได้พ่อมันล็อกกู
ไอ้กล้องลองวิ่งมาลองวิ่งมาลองวิ่งมา
เผชิญหน้ากับความตายอย่างนี้เลยใช่ไหม
มึงจะตายเยอะมึงจะง่วงตายแล้วเร็ว
เฮ้สเฮ้สเฮ้สโอเค นั่นไงนั่นไง
ไอ้กล้องจะหกโมงแล้วไอ้โง่ ครับครับ
เย
ฮะ
้
เออ
เช้าแล้ว
โอเคเราเคลียร์เกมนี้แล้ว
ใช่เคลียร์ละ
ง่ายวะเดี๋ยวไม่เห็นจะยากเลย
ง่ายชิบหายเลย กินข้าวกันดีไหมมาถามมึงอะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนพ่อมีคนควบคุมวิญญาณพ่อ
ที่ไหนพ่ออ่ะ
กูไม่รู้อ่าหรือจริงๆพ่อตายหาไปแล้วตามต่อต่อไปโอเคจบกินข้าวไม่ไม่มองศพกูเลยโอเค